ในคืนเดือนธันวาคมอันหนาวเหน็บที่เชียงใหม่โคมไฟระย้าไปตามสายลมกลีบบัวโปรยปรายลงมาและเจ้าหญิงน้อยชาวไทยผู้หนึ่งมองดูดาวตกและอธิษฐานขอพรประหลาดประหลาดเขาไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตั้งแต่คืนนั้นเพราะความลับเช่นนี้ถูกซ่อนไว้เบื้องหลังคริสต์มาสซึ่งมีเพียงเจ้าหญิงที่แท้จริงเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ ในเมืองภาคเหนือของประเทศไทยเชียงใหม่ลมเดือนธันวาคมเย็นสบายพัดมาบรรยากาศยามค่ำคืนช่างงดงามริมถนนโคมลอยกำลังวิ่งหนีตลาดข้าวต้มมัดขนมชั้นและกลิ่นหอมของโกโก้ร้อนก็ลอยอบอวลไปทั่วทุกหนแห่งลอยกระทงและพวกเขาเฉลิมฉลองทั้งคริสต์มาสและวันอื่นๆผสมกัน มีพระราชวังเล็กๆอยู่กลางเมืองนี้พระราชวังราชนครเชียงที่นี่เป็นที่อยู่ของเจ้าหญิงไทยวัย 14 ปีเจ้าหญิงดาราในดวงตาที่เป็นประกายของเขาเต็มไปด้วยความฝันและในหัวใจที่บริสุทธิ์อ่อนโยนของเขา แต่คริสต์มาสนี้ฉันมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนจะมีเรื่องพิเศษบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น คืนนั้นขณะที่เธอกำลังเดินอยู่เพียงลำพังในสวนของพระราชวังเธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นก็มีกระจกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าดาวตกมันสว่างมากจนสวนทั้งหมดสว่างขึ้น ดร N E H K S I ดัวคี โอ้พระเจ้าโปรดประทานความหวังใหม่แก่ฉันในวันคริสต์มาสนี้ เธอหลับตาแล้วเริ่มเดินอีกครั้ง แต่พอเสียงกระซิบนั้นเริ่มเคลื่อนไหวได้ยินเสียงแตกเบาๆดังมาจากด้านหลังเขาเหมือนมีใครมาตีระฆัง เสียงนี้ช่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างยิ่งท่ามกลางความเงียบสงบของคืนนี้ ดาราหันกลับไปเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงประกายแวววาวเล็กน้อยเต็กโชทีเอสไอไฟสีแดงและสีเขียวที่กำลังเดินเตร่ไปทั่วบ้าน ดาราคิดว่าบางทีอาจมีใครบางคนหิ่งห้อยใช่แต่เมื่อแสงหยุดลงตรงหน้าเขา เขาเห็นว่ามันไม่ใช่หิ่งห้อยแต่เป็นไอสิ่งมีชีวิตคล้ายเอลตัวจิ๋ว แต่เขาไม่เหมือนเอลคริสต์มาสแห่งยุโรปรูปร่างก็เหมือนนิทานไทยโพมาลัยเอล จมูกสั้นหูยาวลายไทยบนชุดสั้นตั้งแต่เอวกระดิ่งกริ้งเธอนอนอยู่ เอลอยู่ที่นี่ สวัสดีครับคุณหญิงดาราเมระนามแต่งตัวให้เขาฉันมาจากเทวานในวันคริสต์มาส ดาราพูดพร้อมเสียงหัวเราะ คริสต์มาสที่เทวันเมืองไทยเหรอนั่นอะไรน่า เอลมองไปรอบๆอย่างลับๆแล้วพูดเบาๆว่า ในคืนคริสต์มาสประเทศไทยก็มีผู้พิทักษ์เช่นกันพ่อขุนคริสต์มาสเทวันผู้ที่จะสนองความปรารถนาของเด็กๆและปีนี้คุณคือคนแรกในรายชื่อของเขา ฉันเสียสติแล้วนั่งลง เมน คิว เอลวาด เพราะหัวใจของคุณบริสุทธิ์คุณไม่ใช่แค่ของขวัญแต่คูชิมังติโฮเพื่อชาวเชียงใหม่ทุกคน ดาราพูดเบาๆ แต่ฉันไม่มีความปรารถนาพิเศษใดๆ เอลจับมือเขา ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ นั่นก็สำคัญ ในขณะนั้นบรรยากาศของสวนก็เปลี่ยนไปลมเริ่มแรงขึ้นและโคมไฟก็เริ่มแกว่งไปมา เอลวาด เจ้าหญิงการผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เอลคลาดาร่าถูกขังไว้ด้านหลังพระราชวังป่าดอยสุเทพป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยแสงไฟประหลาดในยามค่ำคืนราวกับว่าวิญญาณโคมไฟน้อยนับพันคุณลอยอยู่ในอากาศดอเรนอีโพชอ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ เอลยิ้ม พวกนี้มาจากประเทศไทยกองทุนสุราใช่ค่ะพวกมันจะปรากฏเฉพาะช่วงคริสต์มาสเท่านั้น เนินเขาเล็กๆกลางป่าทะเลสาบมีต้นมะพร้าวสูงๆที่ถูกโฆษณาไว้บริเวณทะเลสาบแห่งนั้นทะเลสาบเกปัสไอเรือสีทองมันเป็นนางฟ้า เอลวาด นี่คือชื่อของเรือเรือแสงดาวเรือสตาร์ไลท์เรือนี้มีไว้สำหรับผู้ที่มีความปรารถนาอย่างแท้จริงเท่านั้น ทันทีที่ดารานั่งลงในเรือทะเลสาบก็เริ่มเปล่งประกายแสง ลมเริ่มพัดพากลิ่นหอมอันน่าตื่นตะลึงมาเหมือนดอกมะลิดอกรักและดอกลาเวนเดอร์ควรมีกลิ่นหอมร่วมด้วย การเดินทางของดาราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จากใต้น้ำวิญญาณแห่งแสงสว่างพวกเขาเริ่มยกเรือขึ้น เอลวาด เจ้าหญิงเราจะไปคริสต์มาสที่อาณาจักรของเทวาน ในใจของดารามีทั้งความตื่นเต้นและความกลัว หลังจากการเดินทางอันยาวนานดาราก็มาถึงที่ที่แตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงอากาศอบอุ่นแดดสีทองอร่ามและท้องฟ้าสีพาสเทล แต่สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือ โคมไฟหวายทรงไทยแขวนอยู่บนต้นไม้ทุกต้นและแทนที่จะเป็นหิมะขาวกลีบดอกบัวขาวกำลังล้มอยู่ เอลวาด นี่คือเมืองเทวันคริสต์มาส ผู้คนที่นี่เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งวิญญาณซึ่งพระรักษ์พิทักษ์พวกเขาถือกระสอบป่านลายไทยและมีด้ามไม้ไผ่อยู่ในมือ กลางประเทศนี้มีทะเลใหญ่ต้นซีดาแต่ต้นซีดาต้นนี้เป็นสไตล์ไทยไม่มีหลอดไฟคริสต์มาสแต่ลายจักรเซและดอกบัวทองแค่นั้นแหละ มีบัลลังก์ใหญ่ตั้งอยู่หน้าต้นไม้ที่พระองค์ประทับอยู่ พ่อขุนคริสต์มาสเทวันผมขาวยาวสวมจีวรทองแบบไทยถือไม้เท้าดอกบัวและรอยยิ้มสดใสบนใบหน้า เขาหันไปมองดาราแล้วพูดว่า สวัสดีค่ะเจ้าหญิงดาราฉันได้ยินความฝันของคุณแล้ว ดาราพูดเบาๆความปรารถนาเดียวของฉันคือขอให้ความสุขของเชียงใหม่ไม่ลดน้อยลงผู้คนรักกัน เทวันหลับตาแล้วพูดว่า ความปรารถนานี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพื่อให้บรรลุสิ่งนี้คุณ8การทดลองคริสต์มาสฉันจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้การทดลองครั้งแรกเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ดาราถูกส่งกลับไปยังป่าดอยสุเทพแต่ป่าดาฟาแห่งนี้เป็นอาณาจักรแห่งความมืดฉันได้เปลี่ยนไปแล้ว ผู้พิทักษ์ป่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่พญานาคำกังกรชื่อพญาไฟ ไฟกำลังลุกลามไปถึงดารา เอลกล่าวด้วยความกลัวว่า เจ้าหญิงถ้าเธอหวาดกลัวการพิจารณาคดีจะล้มเหลว ดาราสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินไปหามังกร เฟฟางแก้วฉันไม่ได้มาเพื่อต่อสู้กับคุณ มังกรยังมีอะไรอีก แล้วทำไมคุณถึงมา เพื่อประชาชนของเราเพื่อผู้ที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อน้ำทุกปีและยังมีความหวัง มังกรสูญเสียความโกรธบางส่วนไป หวังว่าหลายคนคงลืมไปแล้ว ถ้าเธอคือเจ้าหญิงที่แท้จริงก็โปรดดับไฟในใจฉันด้วย ดารานึกถึงสุภาษิตไทยโบราณบทหนึ่งว่า ความรักเป็นสิ่งที่มีพลังจิตใจที่เย็นชาสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ เขาหลับตาและส่งแสงแห่งหัวใจไปหามังกร มังกรโกรธจนคลั่งไฟก็ดับลงแล้วอากาศก็เริ่มสว่างขึ้น มังกรกล่าวว่า คุณแสดงความกล้าหาญออกมาฉันจะฆ่าคุณ การพิจารณาคดีครั้งที่สองเป็นเรื่องที่น่าอารมณ์มาก ปรินเซสดรเกาะเอกวิญญาณต้นรักต้นไม้กำลังร้องให้ใบของมันร่วงหล่นและพลังของป่าทั้งหมดก็ลดน้อยลง ดาราถามว่า คุณร้องให้ทำไม วิญญาณต้นไม้กล่าวว่า เพราะไม่มีใครจำฉันได้หรอกคนอื่นไม่สนใจฉันแล้วมีแต่ซื้อผลไม้จากตลาด ดารากอดงวงของเขาไว้แน่น คุณยังคงสำคัญคำพูดของคุณทำให้ผู้คนเย็นลงออกซิเจนของคุณทำให้พวกเขามีชีวิต จิตวิญญาณเริ่มเรืองแสงช้าๆใบแห้งก็กลับกลายเป็นสีเขียวอีกครั้ง ป่าไม้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วิญญาณยิ้มและกล่าวว่า ความเมตตาของคุณทำให้ฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้งคุณคือเจ้าหญิงที่แท้จริง การพิจารณาคดีทีสราถ้ำเชียงดาวฉันก็เคยเป็น ที่นี่มีกระจกวิเศษซึ่งแสดงแต่ความจริงเท่านั้น กระจกบอกกับดาราว่า คุณกลัวอะไรมากที่สุด ดาราต้องการที่จะอยู่เงียบๆแต่กระจกก็ถามอีกครั้ง ออคิดอเรเอ็นอีคอหอฉันกลัวว่าคนอื่นจะไม่คิดว่าฉันเป็นผู้นำบางทีฉันอาจไม่ดีพอสำหรับพวกเขา กระจกได้ยินเสียงหัวใจของดาราและส่องสว่างภาพสะท้อนของเขา ผู้ที่ยอมรับข้อผิดพลาดของตนเองจะไม่มีวันอ่อนแอ อิสเทเรดเรนีการทดลองแห่งความจริงฉันผ่านมันไปแล้ว หลังจากการทดลองทั้งหมดดาราก็กลับมาที่คริสต์มาสเทวาน เทวันกล่าวว่า เจ้าหญิงดาราขอให้ความกล้าหาญความเมตตาและความจริงของพระองค์นำแสงคริสต์มาสที่แท้จริงมาสู่ประเทศไทย พระองค์ทรงอวยพรแก่หัวหน้าคณะไม้เท้าของพระองค์ด้วยดารา คุณจะเป็นเจ้าอิงคริสต์มาส เจ้าหญิงแห่งความสุข อาชานักอัศมันปกคลุมด้วยกลีบดอกบัวสีขาวโคมไฟเริ่มติดเองแล้วความยินดีใหม่ๆเกิดขึ้นในใจของชาวเชียงใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อดารากลับมายังพระราชวังเขาคิดว่าทุกอย่างเป็นแบบนั้น แต่ในเมืองผู้คนต่างก็ยิ้มแย้มโดยไม่มีเหตุผลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและสัปดาห์คริสต์มาสก็ดูสวยงามอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เอลคลาโค้งคำนับเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าหญิงคุณได้มอบของขวัญคริสต์มาสที่แท้จริงให้กับประเทศไทยแล้ว ดารากำลังมองดูเมืองหินจากด้านบนโดมและพูดช้าๆว่า ชีวิตจะสดใสได้ก็ด้วยการแบ่งปันความสุขเท่านั้น และนี่คือที่มาของประเทศไทยครั้งแรกเจ้าหญิงคริสต์มาส